สวัสดีครับผมสวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจพี่เอดีอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะฮะเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมที่จะมารีวิวรถ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจพี่เอ็ดดี้อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะ เราพามาชมกัน 3-4 ลำนะครับผมกับวันนี้นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงครับผมนี่ฮะ กับการเปิดหัวไปนะครับผมนี่เลยครับผมกับคันนี้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม อยู่ที่ไหนยังไงทักแชทเข้ามาได้นะฮะโอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาเจอหน้ากันบ้างนะครับผมสำหรับ รถสวยๆงามๆกับวันนี้ครับวันหยุดวันอาทิตย์นะครับผมนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอเคนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ทักแชทกันได้นะครับผมหรืออยู่ที่ไหนยังไงนะครับผมวันนี้นะฮะ พี่ดีอยู่ที่โชว์รูมนะครับผมอีซูซุพระนครสาขาตลาดไทนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอเคเข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมของหล่อๆสวยๆงามๆสัก 3-4 ลำดีกว่านะครับที่ว่าจะเตรียมส่งมอบรถในอาทิตย์นี้นะ เดี๋ยวพี่จะพาไปชมกันแบบเรียวๆสดๆเลยนะครับผม นี่ครับกับคันแรกครับผมนี่เลยครับผม นี่ฮะ4ประตู LDA นะครับผม4ประตู LDA นะฮะ จัดเต็มสำหรับลำแรกนะครับผมวันนี้นะครับที่จะส่งมอบรถนะครับผมลูกค้าอยู่ย่าน สมุทรปราการนี่เองนะครับผมสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงครับ หรือว่ากดสติกเกอร์มาทักทายก็ได้นะครับผมกับตัวนี้นะครับ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ กับตัวนี้นะครับผมอันดับแรกเนาะ ลงฝากระโปรงหน้าเป็นของมอนซ่านะครับเป็นของมอนซ่านะฮะลาย F1 นะครับดูนะ ลาย F1 ลายจะใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมลาย F1 นะครับผมนี่ฮะ สวยๆแบบนี้นะครับผมลาย F1 นะนี่ พร้อมด้วยไฟ daylight นะครับผมแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับรถของคุณธนพลนะครับผมรถของคุณธนพลนะฮะ ไม่ทราบได้ยินเสียงกันบ้างไหมเอ่ยนะครับผมสำหรับวันนี้วันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดหลายๆคนนะครับผมเอ็ดดี้ก็ยัง ประจำการอยู่ที่โชว์รูมนะครับผมแล้วก็ทำงานทำการแต่งรถให้กับลูกค้านะครับผม รถก็เพิ่งแต่งรถเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผมสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่นะครับผม กับตัวนี้ครับผมจัดเต็มอีกหนึ่งลำนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่เลยนะฮะ ล้อตัวนี้นะครับผม กำลังฮิตมากนะครับเป็น RE 30นะครับผม RE 30นะ นี่ฮะ RE 30รัดด้วยยาง245 45 18กับคาซึโนะนะครับผมนี่ครับโอ้โห เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนิดนึงครับสำหรับพึ่งคันแรกนะครับผม เข้ามาพึ่งคันแรกเองนะครับพึ่งคันแรกเองนะช่วยดันให้พี่ดีหน่อยนะครับผมอ่ะ60คนละนี่ฮะยางคาซึโนะสวยๆแบบนี้นะครับผม พร้อมฝาปิดดุมไทเทนะฮะพร้อมฝาปิดดุมไทเทนะแล้วก็น็อตสีดำนะครับผมน็อตสีดำแล้วก็ ในส่วนของคาลิเปอร์เป็นสีแดงนะครับผมนี่ฮะ นี่เราชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ยางคาสิโนตอนนี้เป็นกำลังที่ต้องการของกลุ่มวัยรุ่นนะครับผมนี่ฮะ ลายสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูลายไฟแบบนี้นะครับผมนี่ครับผม แล้วก็นี่ฮะสำหรับตัว LDA ตัวนี้นะครับผมจะเป็นลาย นี่ฮะโครเมียมแบบนี้นะครับผมตัว LDA นะแล้วก็หูกระจกของเขาจะมีไฟเลี้ยวให้มาแล้วนะครับผมกับตัวนี้ จัดทรงโหลดหน้า2นิ้ว หลัง3นิ้วนะครับโหลดหน้า2นิ้วหลัง3นิ้วนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะจัดเต็ม1ลำนะเดี๋ยวผมพาค่อยๆไล่ไปเลยดีกว่านะครับผมกับตัวนี้นะครับแล้วก็ นี่ครับ ยางคาซึโนะข้างหลังนะครับผมเป็นข้างหน้าใส่2 4 5 4 5 18ข้างหลังเป็น2 7 5 4 10 18นะครับผม ค่อนข้างจะลงตัวเลยทีเดียวแล้วกับ RE 30แบบนี้แล้วก็ฝาไทเท สวยๆครับนี่ฮะ นี่ครับฝาไทเทสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับผม RE 30ตอนนี้กำลังมาเลยนะครับสำหรับล้อตัวนี้นะนี่ฮะ แล้วก็มาถึงด้านหลังนะครับผม สวัสดีครับพี่การ์ตูนโอ้โหวันนี้พี่การ์ตูนหยุดงานนะครับผมไม่มาช่วยผมเลยนะครับวันนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ข้างหลังตัวนี้นะครับผม ใส่เป็นค้ำสายฟ้านะฮะตัวนี้นะ ใส่ค้ำสายฟ้านะครับแบบจัดเต็มเลยดีกว่าสำหรับคันนี้นะผมใส่เป็นค้ำสายฟ้านะครับ นี่ฮะค้ำแบบนี้เขาเรียกค้ำสายฟ้านะครับผมตอบแชทด้วยนะคะได้ครับผม ได้นะครับได้นะครับ คุณตานอยเหรอครับผม คุณตานอยวิภาดาใช่ไหมเอ่ยนี่นะฮะบางคนสอบถามว่าพี่เสียงท่อดังเพราะไหมนะครับผมผมพาชมเลยดีกว่านะครับนี่ฮะ นี่ฮะเสียงท่อๆเพราะๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับ เราจัดกันแบบนี้หล่อๆแบบนี้กันที่โชว์รูมเลยนะครับผม นี่นะครับผมกับตัวนี้นะสำหรับลำแรกนะครับผมกับ4ประตู LDA นะครับผมพาไปชมด้านในดีกว่าว่าจัดอะไรมาบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ อยากได้แบบนี้ครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับคุณวิไลนะครับผมสวัสดีครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้วันอาทิตย์เนาะ มาชมรถสวยๆงามๆหล่อๆกันนะครับผมนี่ฮะ กับตัวนี้นะครับผมนี่เลย ใส่ Defi มาทั้งหมด6ตัวนะครับผม Defi 6ตัวนะแล้วก็ใส่วัด boost มา1ตัวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ ใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับตัวนี้นะ วัด boost หน้าดำนะครับผมตัวนี้วัด boost หน้าดำเป็นหน้าน้ำมันนะครับผมนี่นะฮะ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ Defi ของพี่ดี้ใช้งานได้จริงทั้งหมด6ตัวนะครับผมนี่นะฮะ ใช้งานได้จริงทั้งหมด6ตัวเลยนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับผม คุณตะนอยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ หล่อสุดๆครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับผม คุณสุบันหรือเปล่าครับผม นี่นะครับ นี่นะฮะสำหรับลำแรกนะสำหรับลำแรกไปนะครับผมลำแรกไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจาะจงแต่ละคันให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้ เรา พามาชมแบบหล่อๆเทพๆนะนี่ฝากระโปรงเราคืนลูกค้านะครับ ฝากระโปรงเราคืนให้กับคุณลูกค้านะครับผม นี่ฮะ มาลำที่สองครับผม นี่ครับลำที่สองลำนี้นะครับผม นี่ครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็สามารถซื้อได้นะครับผมเช่นคันนี้นะครับ ให้คุณแม่ซื้อให้นะครับผมแต่ว่าลูกเนี่ยอยู่ทำงานอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับผมสวัสดีครับพี่ดีสวัสดีครับ ตัวนี้จบเท่าไหร่ครับทั้งหมดลำไหนเอ่ยครับบ้านเฮาครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวุฒิชัยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สำหรับตัวนี้นะครับผม เทพคันที่2นะเรียกว่าเทพคันที่2นะครับผม ตัวนี้เป็น4ประตูยกสูงตัว Z นะครับผม สวัสดีครับพี่ดิวล้อโตนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ แชร์แล้วครับขอบคุณมากนะครับผมคุณเฉลิมพงศ์ครับสอบพระคุณนะครับวันอาทิตย์นะ เราเพิ่งจะมาคันที่2กันเองนะครับผม นี่คันแรกไปแล้วนะคันแรกไปแล้วนะใครดูไม่ทันเดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลังนะ เราตามมาคันที่2เลยดีกว่านะครับผมตามคันที่2เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผม ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ดีกว่านะครับผมสำหรับตัวนี้นะเป็นตัว Z ยกสูงนะครับ เป็นตัว Z ยกสูงนะครับผม ตัว Z ยกสูงนะนี่ฮะมีไฟ daytime มาเหมือนกันและดูกระจังหน้าของเขานะครับผมตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวเตี้ยแล้วมาใส่กระจังหน้ายกสูงนะไม่ใช่นะครับผมตัวนี้เนี่ยเอาตัวยกสูงมาทำเลยนะครับตัวนี้ตัวยกสูงมาทำนะมาโหลดเป็นยีราฟนะครับ นี่ฮะกระจังหน้าของเขาจะมีไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์ติดตั้งมาแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับผม รถวุฒิแต่งเสร็จหรือยังครับเสร็จแล้วครับคุณวุฒิเดี๋ยวพี่ สลับไปให้ดูนะครับผม น้องวุฒินี่ใจร้อนแล้วผมน้องวุฒิตัว Z เหมือนกันนะครับผมรอนะรอนะรอแป๊บหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะตัวนี้นะครับผมไปชมกันดีกว่าตัวนี้จัดเต็มอีกหนึ่งลำสำหรับตัวนี้นะครับผม ลงเป็นล้อเวล5ก้านนะครับผม S1 I S1 LS นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ S1 LS นะฮะ เวล5ก้าน5รูนะครับผมเวล5ก้าน5รูนะ รัดด้วยยาง255 50 18นะครับ ตัวนี้นะครับโหโหดโหดสวยๆนะครับเดี๋ยวผมพาชมใกล้ๆนะ นี่ฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมใส่อะแดปเตอร์มาด้วยนะครับผมตัวนี้ใส่อะแดปเตอร์มาด้วยเห็นไหมฮะ จาก6รูออกมา5รูนะครับผมตัวนี้นะ นี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ6ออก5นะครับแล้วก็ตัวนี้จัดทรงมา ในรูปแบบนะครับผม โหลดหน้า2นิ้วหลัง4นิ้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะหน้า2นิ้วหลัง4นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับผม นี่นะครับดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็น5ก้านเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้ครับผมก็จะเป็น5ก้านเหมือนกันครับผม S1LS นะครับผมนี่นะฮะ นี่ตัวนี้จะออฟค่อนข้างจะลึกเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวดูออฟนะ ดูออฟล้อของเขานี่ฮะ นี่ครับโอ้โหออฟของเขาค่อนข้างจะลึกนะครับผมแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์ออกมาแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ ลำนี้ก็ใส่ท่อมาเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้นะครับก็ใส่ท่อมาเหมือนกันครับผมนี่นะฮะนี่ครับผม ใส่ท่อมา1ใบนะครับเดินมาจากคอมาเลยนะครับผมตอบแชทผมหน่อยนะครับได้ครับผมพี่สักกลินสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสุดยอดครับตัวนี้ครับขอบคุณนะครับผม คุณธีรพงศ์สวัสดีครับสวยนะครับสวัสดีครับ นี่นะฮะ สำหรับตัวนี้เป็นตัว Z นะครับผมเป็นตัว Z นะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเทพลำหนึ่งนะครับผมตัวเทพหนึ่งลำนะ นี่ฮะดูก่อนตัว Z นะโอ้ตัว Z เอามาโหลดดูซะก่อนนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ท่อเทอร์นะครับผมเราส่งคืนให้กับลูกค้านะนี่ฮะฟังเสียงท่อตัดนะครับผม นี่ฮะฟังเสียงท่อตัดเพราะๆแบบนี้นะครับ นี่ครับเสียงท่อตัดเพราะๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมใส่แก๊ปหลังคามาด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะเป็นแก๊ปหลังคาของมอนซ่านะครับผมนี่ฮะ เป็นแก๊ปหลังคาของมอนซ่านะครับมอนซ่าช็อปนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ไปดูภายในนะตัวนี้นะเป็นตัว Z นะครับผมโอเครถเรายังไม่ได้ทำความสะอาดเท่าไหร่เนาะแต่ก็รีวิวได้เลยตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับผม แล้วก็อย่างเขาจะมีแอร์หลังมาให้แบบนี้นะครับผมตัว Z ของเขานะ จะมีในส่วนของแอร์หลังมาให้แบบนี้นะครับผม นี่ครับ เราพาไปดูกันแบบคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกแต่ละลำอีกทีนึงเดี๋ยวพี่เอ็ดดี้จะทำวิดีโอไว้ก็คือช่อง YouTube ของพี่เอ็ดดี้ก็เป็น EDDY NO.1 รถกระบะแต่งซิ่งนะฮะ รถทุกคันผมจะมารีวิวแต่ละคันแล้วก็จะไปลงในช่อง YouTube นะ เดี๋ยวเราก็ไปตามในช่อง YouTube ได้เลยอันนั้นจะเจาะลึกเลยว่าแต่งยังไงอะไรแบบไหนแล้วคือตอนนั้นเนี่ย รถจะเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะใส่วัดบูทมา1ตัวนะผมตัวนี้ใส่วัดบูทมา1ตัวนะ วัดบูทหน้าดำนะครับผมเป็นหน้าน้ำมันนะครับผม แล้วก็ใส่ Defi มาด้วยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ฮะ ใส่ Defi มาด้วย6ตัวนะครับผม ใส่ Defi มา6ตัวแล้วก็ ZD มา1ตัวนะครับผมนี่ฮะ นี่นะครับผมใส่ วัดบูทมา6ตัวแล้วก็ ZD มา1ตัวนะครับตัวนี้นะครับ นี่ฮะดูภายในตัว Z เขานะครับผม จะเป็นหนังทั้งหมดนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมนี่ฮะ เห็นไหมพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะ ตัวนี้เป็นตัว Z แล้วเวลาตัวเปิดหน้าจอพี่ที่พาชมนะตัวเปิดหน้าจอเห็นไหมฮะ นี่ฮะตัวเปิดหน้าจอของเขาจะเป็นแบบLCD อย่างนี้ simulate ขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะฮะตัวนี้เป็นตัว Z นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Z สวยๆนะครับผมนี่ฮะ ลำที่2นะครับผม เอาแบบพอน้ำจิ้มนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมไม่ได้ไปไหนก็หยุดอยู่บ้านดูรถสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะสำหรับลำที่2นะครับผมลำที่2นะ นี่ฮะ ที่จะส่งมอบวันอังคารนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราก็จะรีวิวให้ชมนะครับผม นี่ฮะ ลำนี้ลำหนึ่งนี่ครับ ลำนี้นะผม รถของพี่ธนาทิพย์นะครับผมลูกค้าเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ จัดไฟแนนซ์รอตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วแล้วครับผมตอนนี้แต่งรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมารอรับรถจากพี่เอ็ดดี้นะครับผมวันอังคารนี้เหมือนกันกับ X Series หล่อๆแบบนี้นะฮะรถ X Series หล่อๆแบบนี้นะผมพาไปชมด้านในว่าเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับผมนี่นะฮะ X Series ของเขานะครับผมจะเป็นกระจังหน้าสีดำโลโก้สีแดงแบบนี้นะครับผมนี่คือ X Series นะ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผมว่าคันนี้จัดอะไรมาบ้างนะครับนี่ฮะ นี่เลยครับผม ใส่ Defi ชุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใส่วัดบูทด้วยนะครับนี่ฮะภายใน X Series จะเป็นแบบนี้นะ สีแดงดำแบบนี้นะครับผมสีแดงดำแบบนี้นะถ้าเป็น X Series ของเขานี่จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผม นี่นะครับรถของพี่สมัยก็เป็นตัวนี้นะแต่พี่สมัยรอรถมาลงนิดนึงนะครับผม นี่ครับคุณก้องบางสาย สวัสดีครับผมผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับรุ่นไหนเอ่ยครับพี่ก้องสวัสดีครับพี่นโมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะฮะนี่เป็น X Series นะสวยๆแบบนี้นะครับผม เราจะส่งมอบรถกันวันอังคารนี้2ลำนะก็จะมีลำนี้ก่อนนะฮะลำนี้1ลำนะครับผมตัว4ประตูนี่นะครับแล้วก็ X Series ตัวนี้1ลำนะครับผมนี่ฮะ X Series ตัวนี้สวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ กับตัวนี้เนี่ย ลงล้อเวลเหมือนกันนะฮะใส่ชุดแดงทั้งชุดนะครับผมตัวนี้ใส่ชุดแดงทั้งชุดนะแล้วก็ใส่ท่อมา1ใบนะครับผมล้อท่อ Defi ค่อนข้างจะจบนะครับสำหรับตัว X Series แบบนี้นะฮะ นี่นะครับผม โดยเป็นล้อท่อแล้วก็ Defi นะ สวยๆจัดๆจบๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวผมพาอ้อมไปชมอีกลำหนึ่งนะครับผมนี่ฮะเราโชว์รูมเราอยู่ไม่ไกลนะครับผมเราอยู่มาก็คือเข้ามาในวงเวียนตลาดไทยนะครับก็เจอเลยนะครับผมนี่นะฮะนี่ฮะ อยู่ในตลาดไทยนะผมพาอ้อมมาชมอีกลำหนึ่งนะนี่ฮะ ตัวนี้นะครับผมเห็นไหมใส่ลงใส่ล้อแล้วค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ X Series นะ นี่ครับผม นี่ครับ เห็นแบบเต็มๆแบบนี้นะครับผมสวยงามนะครับสวยงามนะสำหรับ X Series แบบนี้นะครับผม พาไปชมอีกลำหนึ่งยีราฟเหมือนกันนะครับผมรถของพี่วุฒินะบอกว่าพี่ดีครับรถผมเสร็จหรือยัง รีวิวให้ผมชมหน่อยนะผมรีวิวให้ผมชมหน่อยนะ นี่ฮะสีเงิน Z นะครับผม นี่ฮะสีเงิน Z นะครับผมนี่ฮะ หนึ่งลำนะครับผมกับล้อเวลนะครับกับล้อเวลนะนี่ฮะสีเงิน Z นะครับผมคุณวุฒิบอกว่าพี่ รถเสร็จแล้วจัดให้ผมดูหน่อยนะครับผมนี่เลยครับผมสำหรับตัวนี้นะสีเงิน Z นะ นี่ฮะ กับตัว Z แบบนี้นะครับผม กระจังหน้าสีโครเมียมนะฮะแล้วก็สีดุๆโหดๆแบบนี้คือตัว Z ยกสูงนั่นเองนะครับผมพาไปชมว่าตัวนี้นะครับ ของพี่วุฒิเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาตัวนี้เนี่ยของพี่วุฒิเนี่ย จะต้องมีในส่วนของพวกดิฟฟี่มาด้วยนะแต่ว่า Defi เนี่ยยังไม่ได้ติดตั้งนะครับผม เดี๋ยวอาจจะมาติดให้วันสองวันนี้นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ของพี่วุฒิสวยๆนะครับผมพี่วุฒิอยู่ย่านลาดพร้าวนี่นะครับผมเผื่อพี่วุฒิดูอยู่นะบอกว่า พี่ดีรีวิวให้ผมชมหน่อยนะครับผมนี่ฮะสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ฮะ มองข้างๆแบบนี้ครับผมโหลดหน้า2หลัง4นะครับโหลดหน้า2นิ้วหลัง4นิ้วนะ สำหรับตัวนี้นะครับผมโหลดหน้า2นิ้วหลัง4นิ้วนะครับผมสำหรับรถพี่วุฒินะครับอยู่ย่านลาดพร้าวนะครับผม สวัสดีครับพี่ธนพลนะรถพี่ธนพลผมรีวิวไปคันแรกเลยนะครับผมนี่ฮะพี่ธนพลเข้ามาชมแล้วนะครับผมนี่ฮะ นี่เลยครับผมตัวนี้โหลดหน้า2นิ้วหลัง4นิ้วนะครับตัวนี้นะฮะ กับ เวล6ก้านนะครับผม6ก้าน6รูตัวนี้ไม่ได้ใส่อะแดปเตอร์นะตัวนี้ไม่ได้แปลงอะแดปเตอร์นะครับผม นี่ครับพี่วุฒิครับผมนี่พี่วุฒิเข้ามาชมแล้วนะครับผม นี่นะครับผม สำหรับตัวนี้รถพี่วุฒิอยู่ลาดพร้าวนะครับนี่ฮะ สำหรับตัวนี้นะครับ พี่วุฒิของพี่วุฒิใส่ท่อมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะเสียงท่อมาแล้วนะแต่ผมเนี่ยก้มไปดูไม่ได้นะแต่ได้ยินเสียงท่ออยู่นะครับ ก็คือนี่ฮะตัว Z เหมือนกันนะครับผม นี่ฮะเป็นเกรดตัว Z เหมือนกันกับตัวนี้นะครับผม นี่ครับ ของพี่วุฒิเนี่ย ก็ไม่ได้ติดตั้งกระบะ liner นะนี่ครับผมนี่เลยครับของพี่วุฒินะครับของพี่วุฒิก็รอในส่วนของแค่ว่า มาติดตั้งพวกดีฟงดีฟี่นะครับผมมัน ศุกร์นี้ส่งทันแน่นอนนะพี่วุฒินะนี่ฮะสำหรับตัว4ประตูแบบนี้นะครับ นี่ฮะสวยๆดีนะสำหรับวันอาทิตย์นะครับผม อีกลำหนึ่งก็คือลำนี้นะฮะจะเป็นหรือว่าจะเอา4ประตูตัว S มาก็ได้นะครับผมแล้วก็มาแต่งแบบนี้นะฮะ4ประตูตัว S ใส่ชุดแต่ง sporty ก็ได้นะจะเป็นเหมือน X Series นะครับผม ตัวนี้อาจจะเคยเห็นไปบ้างแล้วนะแต่ที่อัปเดตกันขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของ นี่ฮะ ใส่พวงมาลัยมาด้วยนะครับผมแต่ว่าพวงมาลัยแบบคอหักนะแต่ว่าตอนนี้ รถล็อกอยู่นะพี่นี่ไม่ได้เตรียมกุญแจมานะผมสำหรับแบบนี้นะ โอเคนะก็พอเป็นน้ำจิ้ม นี่ฮะหรือบางทีเนี่ย เราก็จะมีช่างมาแปลงหน้ากันที่นี่เลยนะครับผมในส่วนของรถพี่ดีนะ นี่ฮะรอๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ ยังไงแล้วนะครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมหรือว่าจะเป็นรถรุ่นใหญ่นะครับผมในส่วนของ MU-X เราก็มีจำหน่ายนะแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรารีวิวไปก่อนหน้านี้ละนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปชมกันในช่อง YouTube ที่ได้นะแต่ละคันแต่ละลำนะครับผมที่ว่าเรา เตรียมรถไว้ให้ลูกค้านะครับผมอีกลำหนึ่งนะเผื่อคนบอกว่าเอางี้คันนี้นะดูก่อนนะ ตัวนี้ใส่อะแดปเตอร์ออกมาเนี่ยจะโผล่มาประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ใส่อะแดปเตอร์นะ เนี่ยตัวนี้ถ้าใส่อะแดปเตอร์จะโผล่มาประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้ารถของพี่วุฒิเนี่ยไม่ได้ใส่อะแดปเตอร์นะนี่ฮะ เห็นไหมครับถ้าไม่ใส่อะแดปเตอร์เนี่ยล้อจะหุบเข้าไปจะอยู่ในซุ้มพอดีนะครับผม นี่เลยนะครับผมมาแบบนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะฮะ กับรถทำมาหากินนะครับผมรถทำมาหากินนะ อยากซิ่งนะครับผมจัดได้หมดนะอยากซิ่งก็จัดได้หมดนะนี่มี 3-4 ลำ มีฮะรถหัวเดี่ยวต่อคอกนะครับผมสวยๆแบบนี้ครับรถหัวเดี่ยวต่อคอกสวยๆก็มีนะครับผม นี่ฮะใส่แม็ก บรรทุกนะครับผมใส่แม็กบรรทุกนะนี่นะฮะ นี่ครับผมแล้วก็ใส่นี่ฮะ ล้อบรรทุกลอยนะครับผมบรรทุกลอยแบบนี้นะนี่เลยครับผม นี่ฮะล้อบรรทุกลอยแล้วก็มีนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะพี่ดีก็ขอขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับผม ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพบกัน EP ต่อไปนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ นี่ฮะดูของสวยมากๆนะครับผมขอบคุณมากจากใจนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะ ขอบคุณครับ